บ้านปลายเนิน คลองเตย วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท ตำนานเสภาซึ่งประทานมาให้ตรวจนั้น ต้องชมว่าดี เพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลย ทรงคุ้ยค้นเอาในตัวนั้นเองมาประกอบความคาดคเน ทำให้ปรากฏเปนรูปร่างมีหลักฐานขึ้นได้ แต่เกล้ากระหม่อมเห็นแตกต่างจากที่ทรงพระดำริห์บ้าง ดังจะทูลถวายต่อไปนี้ ข้อต้นที่ทรงสงไสยว่าชื่อ “เสภา” จะได้จากสำเนาเพลงปี่พาทย์มาใช้เปนทำนองขับ ข้อนี้เกล้ากระหม่อมขอประทานยืนยันว่า ไม่ใช่เปนแน่แท้ ไม่ใช่แต่ว่าเพราะลำนำไม่เหมือนกันเท่านั้น ยังไม่เห็นทางว่าจะเปนได้อย่างไรด้วย เพราะแลย้อนขึ้นไป ยิ่งเห็นทางห่างไกลกันออกไป เปนว่าแต่ก่อนนั้น พวกร้อง พวกปี่พาทย์ แลพวกเครื่องสาย ต่างคนต่างเล่น ไม่ได้เล่นปนกัน คือ ปี่พาทย์ไม่ได้ทำรับร้อง เครื่องสายไม่ได้ผสมกับปี่พาทย์อย่างทุกวันนี้ เพลงร้องของพวกคณะร้องมีต่างหาก เปนของเขาคิดขึ้นโดยอิศระ เพลงเก่าๆ ยังมีปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ ที่ปี่พาทย์ไม่มีใครทำรับ เช่น ชมตลาด ช้าครวญ โลมนอก เปนต้น ยังมีอื่นๆ อีกมาก ส่วนเพลงปี่พาทย์นั้น พวกคณะปี่พาทย์เขาก็คิดของเขาโดยอิศระเหมือนกัน เพลงที่ยังไม่มีใครร้องก็ยังมีอยู่มากเหมือนกัน เช่น สาธุการ ตระ รัว เปนต้น แลอื่นๆ อีกอเนก เครื่องสายนั้นเกล้ากระหม่อมรู้น้อย เพลงอิศระของเขาทราบอยู่เพลงเดียว เรียกว่า ทัด ที่เล่นซอกับบัณเดาะโยนสองมือระวางขับไม้ การที่คณะทั้งสามมาเล่นปนกันนี้ภายหลัง แรกที ปี่พาทย์จะเล่นกับร้องก็เพียงคำคั่นกันก่อน ตัวอย่างเช่น ละครเมื่อร้องสิ้นบทแล้วถึงเวลาเดินที่เรียกเพลงนั้น เดิมก็เปนร้องเหมือนกัน แต่ร้องภาษาป่า มีเฮโฮฮาฮะชะต้า อะไรไปตามที่ที่เกิดจากใจรื่นเริง ภายหลังแทรกคำเข้าบ้าง เปนคำเกี้ยวคนดูโดยมาก ดังว่า ชะต้อยติงนังเหน่ เจ้าอย่าสนเท่ห์ว่าพี่จะไม่รัก ฉันรักนางน้อง เจ้าอย่าร้องไห้ร่ำ เป็นกรรมเจ้าน้อย ต้อยติงนังเหน่เอย ฉะนี้ มันจืดทนไม่ไหวเข้า เจ้าปี่พาทย์ก็โดดเข้าทำเพลงแทน จึงเปนคั่นกันถึงบทก็ร้อง ถึงเพลงก็ปี่พาทย์ ภายหลังปี่พาทย์ก็เอื้อมเข้าไปคั่นในร้อง เรียกว่า รับร้อง แต่เพลงที่รับร้องเก่าๆ เนื้อร้องกับเนื้อปี่พาทย์ก็ผิดกันไกล เช่น ช้าปี่โอ้ร่าย เป็นต้น คงทรงระลึกเลาทางได้ว่ามันไกลกันเพียงไร แลไม่ได้รับเมื่อร้องหมดท่อนด้วย ปี่พาทย์เข้าไปขวางอยู่กลาง ต้นบทร้องแล้วปี่พาทย์รับ แล้วลูกคู่ต่อ จึงสิ้นคำ ภายหลังเจ้าพวกปี่พาทย์อวดดีขึ้น ตีรับเนื้อให้เหมือนร้อง เจ้าคนร้องก็เคือง เอาเนื้อปี่พาทย์มาร้องบ้าง จึงได้เล่นรับร้องกันกลมเกลียวไป คงจะยังทรงจำได้ เช่น ระบำสี่บท แต่ก่อนร้องไม่ได้รับปี่พาทย์ เพิ่งจะคิดรับกันเมื่อรัชกาลที่ห้า ตอนหลังนี้เอง เกือบจะว่าเจ้าพระยาเทเวศร์เป็นผู้ประเดิมก็เห็นจะได้ ปี่พาทย์กับเครื่องสายก็ไม่ได้เล่นด้วยกัน เพราะเสียงดังแลเบาผิดกันมาก เครื่องสายได้เข้าคลอเสียงคนร้องก่อน เพราะเสียงกลมเกลียวพอเข้ากันได้ ภายหลังเจ้าเครื่องสายจำเพลงปี่พาทย์ไปเล่น เจ้าปี่พาทย์ก็จำเพลงเครื่องสายมาล้อ แล้วก็เลยเล่นปนไปด้วยกัน เพราะเหตุที่เคยเป็นสามคณะอย่างพรรณนามาแล้วนั้น กระบวนของเพลงจึงจัดเป็นสามอย่าง ว่าไอ้นี่เพลงร้อง ไอ้นั่นเพลงมโหรี ไอ้โน่นเพลงปี่พาทย์ การขับเสภา ขับกันมานมนาน แต่เพิ่งจะมารับติดต่อกับปี่พาทย์เมื่อในรัชกาลที่สอง ดังปรากฏในไหว้ครู เพราะฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกับเพลงปี่พาทย์ไม่ได้เป็นอันขาด ต่างว่าถ้าหากทำนองจะเปนอย่างเพลงเสภาของปี่พาทย์ ก็เปนด้วยบังเอิญเปนเท่านั้น ถ้าจะคิดไปแล้ว น่าสงสัยว่า เพลงเสภาของปี่พาทย์จะได้ชื่อมาจากขับเสภาเสียอีก คือคนขับเสภาแต่แรกชอบส่งเพลงนั้น ปี่พาทย์ผู้ที่จะรับก็เลียนตามไป ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เรียกกันสำหรับรับเสภา ก็ลอยเรียกเพลงเสภา เดี๋ยวนี้ไม่มีใครส่งแล้ว คนปี่พาทย์ชั้นผู้ใหญ่จึงจะตีได้ คำว่าเสภา จะแปลว่ากระไร ได้คิดแลค้นนึกแล้ว ยังไม่เห็นไม่พบเลย ที่มาน่าจะมาจากคำขับนั้นเอง เช่น ชื่อสักกรวา ก็เพราะร้องขึ้นต้นว่า สักกรวา คำนี้ก็แปลไม่ออกเหมือนกัน ชื่อดอกสร้อยก็ได้ชื่อมาจากบทแบบที่ว่า มาพบดอกสร้อยสวรรค์มาลัย ชื่อเพลงเก่าๆ ก็มักได้จากบทที่ร้องนั้นเอง เช่น เพลงพราหมณ์เก็บหัวแหวน ก็ได้จากบทเรื่องสุวรรณหงส์ว่า เจ้าพราหมณ์พินิจพิศหัวแหวน งามประดับกับแผ่นภูผา เป็นต้น คำว่าเสภา บางที่จะมีในต้นคำไหว้ครูที่สูญเสียนั้นประกอบกับอะไรให้เป็นถ้อยความได้สักอย่างหนึ่ง แต่ความเห็นนี้ก็เป็นแต่เทียบเคียงเท่านั้น จะเอาเป็นหลักแน่ไม่ได้ ตกลงเป็นขับเสภาทำไมจึงเรียกดังนั้น เป็นอันยังไม่รู้ มีคนพยายามแปล สักกรวาว่า สักกะวา ก็มี ว่า สักกรวาที ก็มี ไม่ได้ลงเนื้อเห็นด้วยทั้งนั้น ถ้าจะเล่นแปลกันอย่างนั้น เสภาจะแปลบ้างว่า โสภา ว่าคำงามคำดี ก็สนิทกว่านั้นเสียอีก ทีนี้จะทูลความเห็นส่วนซึ่งทรงวินิจฉัยในมูลเหตุของขับเสภาว่ามาจากเล่านิทานนั้นถูกต้องแท้จริง แต่ที่ทรงแยกว่าที่เป็นกลอนมาจากแต่งหนังสือนั้นไม่เห็นด้วยพระดำริอีก เห็นว่าหนังสือนั้นเป็นที่หลังที่สุด เมื่อทราบจำเริญบังเกิดเต็มที่แล้ว เสภาเดิมเป็นเล่านิทานนั้น ยังมีเล่านิทานส่งปี่พาทย์อยู่เป็นเพื่อน ท้องเรื่องก็เป็นเรื่องอะไรที่ขันขัน ลงท้ายก็ผูกเป็นกลอนสดร้องลำส่ง เช่น หมาลาวมันเอาของเจ้าไป พี่ถือหอกไล่ทับแตกทับแตน แล้วปี่พาทย์ก็รับ แต่เดิมเห็นจะไม่ได้รับปี่พาทย์ คงร้องเล่นเฉยๆ อย่างเดียวกับที่ทรงพระดำริห์ว่าเสภาเดิมคงเปนกลอน แต่ที่สำคัญเปนช่องๆ ฉะนั้น แล้วคนว่ากลอนเชี่ยวชาญหนักเข้า ก็เลยด้นเปนกลอนเสียทั้งเรื่อง เช่น เพลงดอกสร้อย แลสักรวา ที่สุดจนละครแต่ก่อนก็ด้น ไอ้โนรายังด้นอยู่จนทุกวันนี้ ไอ้ที่เข้าสู่หนังสือนั้นเพราะคนเขลาด้นไม่ไหว แต่มีความทะยานอยากอยู่ที่จะดีในทางนั้นบ้าง จึงนอนคิดจดกลอนที่คิดได้ลงเปนหนังสือ แล้วกลับท่องอีกทีหนึ่ง ไปว่าปากเปล่าอวดเขา เพื่อให้ทันคนที่ด้นแข็ง จึงเกิดมีหนังสือขึ้น ครั้นมีหนังสือขึ้น คนที่ไม่ใช่คนร้องคนขับได้อ่าน ที่มีปัญญากว่า เห็นว่ามันโทรมเต็มที ก็เลยช่วยแก้ช่วยแต่งให้ใหม่ คนจะขับจะว่าก็ดีใจท่องไปขับร้องจึงเกิดจ้างวานกันแต่งขึ้น ภายหลังรู้กันทั่วแล้ว ว่าที่ร้องที่ขับกันนั้นเปนเครื่องแห้ง ก็เลยละความปกปิด เอาหนังสือไปอ่านกันเอาดื้อๆ จึงเกิดเปนสองอย่างขึ้น คือว่า ด้นอย่างหนึ่ง อ่านหนังสืออย่างหนึ่ง แล้วแต่ความสามารถของคน ตั้งแต่เทศน์มหาชาติลงไปถึงสวดเรื่องชาดก เสภา ละคร อะไรอะไรเหล่านี้ มูลมาแต่เล่านิทานด้วยกันทั้งสิ้น แล้วจำเริญขึ้นเปนกลอน เปนหนังสือโดยลำดับ ที่เปนทำนองนั้นเปนธรรมดาที่จะประดิษฐ์ให้เพราะ ถ้ายิ่งเปนร่ายเปนกลอน เปนอันที่มีเล่นอักษร มีสัมผัส มีครุลหุ เปนของประณีต ทำนองก็ประณีตขึ้นไปตามส่วน จนคำพูดเฉื่อยๆ ก็ยังต้องเปนทำนอง เช่น เทศน์ธรรมวัตร เล่านิทานก็ต้องจัดว่าเปนทำนองเหมือนกัน คือ ทำเสียงเล็กเสียงใหญ่ หนัก เบา ออด กระโชก ให้สมกับท้องเรื่อง เพื่อให้จับใจคนฟังทั้งสิ้นด้วยกัน เสภาที่ว่ากันก็หลายทำนอง ว่าเปนทำนองนิดหน่อย เอาแต่เสียงหนักเบา ให้สมบทก็มี ที่ว่าเป็นพื้นเฉื่อยๆไปก็มี ที่ว่าทำนองแหบหวนครวญครั่นไปมากก็มี ที่ยักย้ายเป็นทำนองมอญเม็งอะไรไปก็มี เหล่านี้เป็นเหตุให้เห็นว่า ไม่ได้อาศัยเพลงปี่พาทย์มโหรีเป็นหลักทั้งนั้น ถึงปี่พาทย์ก็เหมือนกัน เดิมก็ไม่มีเพลง ใช้เป่าด้นไปตามโวหาร ของใครก็ของใคร ปี่ชวาซึ่งเป่ากับกลองแขกในเพลงสรหม่า และแปลงอยู่เดี๋ยวนี้ก็ด้น ปี่ไฉนที่เป่ากับกลองชนะแลประโคมยามก็ด้น ปี่นอกที่เป่าเชิดนอกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ด้น เดิมทีเครื่องเล่นมีไม่กี่สิ่งจึงด้นได้ เครื่องปี่พาทย์ก็มีห้าสิ่งจึงเรียก ปัญจดุริยางค์ มีกลอนสามใบ เป็นสามเสียง สูง กลาง ต่ำ เดี๋ยวนี้ฉลาดขึ้น ร่นลงได้เป็นสองใบ แต่คงมีสามเสียงอย่างเดิม กับเครื่องโลหะอย่างหนึ่ง จะเป็นฉาบ ฉิ่ง โหม่ง เม็ง อะไรก็ตาม สำหรับทำจังหวะ แลเครื่องลมอีกอย่างหนึ่ง คือ ปี่หรือขลุ่ย เป็นอันมีสิ่งเดียวที่ทำเพลงได้ จึงด้นไปได้ เสียงปี่ที่ด้นไปตามโวหารจึงได้เรียกปี่พาทย์ เสียงพิณอันเป็นเครื่องสายดีดด้นไปตามโวหาร จึงได้เรียก พิณพาทย์ ภายหลังโหม่งเพิ่มขึ้นเป็นสองใบอย่าง เสียงสูงต่ำตีสลับกัน แลก็เป็นสามใบสี่ใบ พอถึงเจ็ดใบก็ทำเพลงได้ ข้างมอญยังเติมกลองเป็นเถา เลยเป็นเพลงไปด้วยอีก อย่างซ้ำกรับโกร่งก็ประดิษฐ์ขึ้นเป็นระนาดอีกเครื่องที่ทำเพลงได้มากขึ้นเช่นนั้น ทีนี้เพลงก็ต้องจำกัดลูก ด้นไม่ได้อย่างที่เล่นอยู่ทุกวันนี้แล อีกข้อหนึ่ง ซึ่งทรงเห็นว่าคนชอบเรื่องขุนช้างขุนแผน เพราะเป็นเรื่องจริงนั้น ก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่เห็นว่าจะเป็นด้วยเป็นเรื่องที่ไม่เป็นไปตามใจหวัง ทำให้ใจผู้ฟังนั้นวับวาบด้วยอีกส่วนหนึ่ง เพราะเรื่องของไทยเรา ใครในท้องเรื่องซึ่งน่ารักก็มีแต่ความดี ถึงจะมีอันตรายบ้างก็เพียงยักษ์มาลักเอาเมียไป นึกให้ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ได้ นึกให้ฆ่ายักษ์ตายได้นางกลับ ก็ตายก็ได้กลับสมนึก มันก็สิ้นสนุกไปในตัว แต่เรื่องขุนช้างขุนแผนนั้น นึกไม่สมนึกตะบึงไป ตั้งแต่แรกพลายแก้วรักนางพิม ขุนช้างก็รักพ้อง พลายแก้วน่าเอ็นดูแต่ขุนช้างมีเงิน นึกเอาใจช่วยให้พลายแก้วได้สมนึกก็จริง แต่เคราะห์ร้ายต้องจากไปทับ ขุนช้างก็ขวางเข้ามาให้ใจหวามอีก กลัวจะเสียทีแก่ขุนช้างเกือบตาย พลายแก้วกลับมาทันยังไม่ทันเสียตัว ช่วยดีใจเจียนตาย กลับเกิดความวิวาทกับลาวทองถึงตัดขาดกัน ต้องเป็นเมียขุนช้างด้วยจำใจ ฟังน่าสงสารแลเสียใจมาก ครั้นขุนแผนคิดถึงจะมาลอบลักพากลับไป ช่วยดีเนื้อดีใจวันทองกลับไม่ได้ อาลัยรักขุนช้าง มันขวางใจที่สุด ถ้าไม่มีมันก็ต้องถึงฉุดคร่ากันจึงไปได้ เป็นนานจึงได้รักใคร่ลงรอยกันอย่างเดิม นึกว่าจะเป็นสุขกันเสียที ก็หาเป็นอย่างนึกไม่ ขุนช้างถวายฎีการับสั่งให้หาเข้าไปชำระ ฟังเรื่องใจวับหวาม กลัวจะถูกตัดสินให้ได้แก่ขุนช้าง แต่มีหวังที่ขุนแผนเป็นผัวเก่า มีทางจะได้ แต่ก็ทำผิดไว้ เรื่องกลับหลีกไปเป็นวันทองต้องถูกตัดหัว ร้ายไปกว่าอะไรเสียหมด เรื่องมันขวางน้ำใจอยู่ดังนี้ ของเรามีอยู่เรื่องเดียวเท่านี้ ประกอบกับคำแต่งเหมือนเรื่องคนจริงจัง จึงชอบกันไม่รู้จืด ข้อใหญ่ใจความที่ความเห็นแตกต่างไปหมดเท่านี้ จะฟังได้หรือไม่ ก็แล้วแต่จะโปรด ทีนี้จะกราบทูลถึงแห่งที่วิรุธเล็กน้อยต่อไป หน้าหนึ่ง เพลงเสภาขาดไปเพลงหนึ่ง ที่ถูกมีสามเพลง คือ เสภาใน เสภากลาง เสภานอก คำใน กลาง นอก นั้น มาแต่ปี่ คือ ปี่ที่ใช้มีสามขนาด ขนาดใหญ่เรียกปี่ใน ขนาดกลางเรียกปี่กลาง เสียงสูงกว่าปี่ในเสียงหนึ่ง ขนาดเล็กเรียกปี่นอก เสียงสูงกว่าปี่กลางสามเสียง ชรอยเดิมเพลงในจะเป่าด้วยปี่ใน เพลงนอกจะเป่าด้วยปี่นอก ยังเห็นท่าอยู่ได้ ในการทำหนังเชิดนอกเป่าด้วยปี่นอกคนเดียว ไม่ตีฆ้องระนาด กลองก็มีสองคู่ ใหญ่คู่หนึ่งเล็กคู่หนึ่ง ถ้าเพลงเชิดนอกกราวนอกตีกลองเล็กเสียงสูง ถ้าเชิดในกราวใน ตีกลองใหญ่เสียงต่ำ เข้าใจว่าแต่เดิมคงคิดจัดให้เสียงเพลงแปลกกัน อย่างฝรั่งจัดเพลงเซเล็คชั่น ประเดี๋ยวใช้ขลุ่ยใหญ่ ประเดี๋ยวขลุ่ยเล็กฉะนั้น แต่ปี่พาทย์เราเดี๋ยวนี้ ปี่มีกี่เลาก็เป่าพร้อมกันกับเครื่องอื่นด้วยทั้งหมด ความนิยมอยู่ที่ว่าถ้าทำให้หูแตกได้เป็นเก่ง อนึ่ง ที่ทรงว่า เพลงเสภานอกเสภาใน เป็นเพลงดนตรีนั้นผิด ดนตรีแปลว่า เครื่องสาย มีพิณเป็นต้น ดุริยะแปลว่า เครื่องปี่กลอง ประโคมดุริยดนตรี แปลว่า ทำทั้งปี่พาทย์แลเครื่องสายเกรียวกราวขึ้นพร้อมกัน เพลงเสภาสามทางเป็นเพลงที่ปี่พาทย์ทำฝ่ายเดียว จึงควรเขียนว่า เพลงปี่พาทย์ แทนที่ เพลงดนตรี หน้าสิบสี่ กลอนไหว้ครู สงสัยว่าจะผิดอยู่แห่งหนึ่ง ที่ มามีเมื่อพระองค์ทรงใช้ ใช้อะไร เห็นความเลื่อนลอยอยู่กลัวจะเป็น มาเมื่อพระองค์ทรงชัย ฤา มาเมื่อพระองค์ผู้ทรงชัย ในวรรคนั้นดูไม่น่าจะมีความอย่างอื่นอีก นอกจากว่า ถึงรัชกาลปัจจุบันนี้ก็เกิดคนดีขึ้นมาก สังเกตสำเนากลอนไหว้ครู ดูประหนึ่งว่า ผู้แต่งจะเป็นศิษย์ครูมา พระยานนท์ หน้าสิบห้า อ่านความที่กล่าวถึงกรมหลวงพิทักษ์มนตรีทรงคิดท่ารำดูเหมือนจะทำให้เข้าใจไปว่า บรรดาท่าละครที่รำกันอยู่ในกรุงสยามนี้ กรมหลวงพิทักษ์มนตรีทรงคิดตั้งเป็นแบบบัญญัติขึ้นทั้งสิ้น แต่ที่จริงไม่ใช่เช่นนั้น ที่จะต้องคิดนั้นมีแต่ที่ทำบทตามคำร้อง กับทำท่าบทใบ้ เปนรำเชิดฉิ่ง ตัดดอกลำเจียก เปนต้น ท่ารำเพลงช้าเพลงเร็ว เชิดกลองเชิดฉิ่งอะไรเหล่านั้น มีแบบแผนมานานแล้ว ที่คิดก็คิดเลือกเอาท่าในแบบเหล่านั้นเอง ว่าท่าไหนจะสมกับท่าที่ร้อง ฤาสมกับที่จะตัดลำเจียกเอามาใช้มาแทรกให้ดูติดต่อกันได้ ไม่ให้เห็นขัดขวางเท่านั้น ควรจะแก้คำเสียอย่าให้เข้าใจผิดได้จะดี จะเปนว่ายกย่องเกินไปจนเหลือเชื่อ ใช้คำว่า จัด แทน คิด เห็นจะพอฤ คิดจัดท่า ก็ได้ หน้ายี่สิบเอ็ด บรรทัดแรกที่ว่า เสภาจึงวิเศษในกระบวนหนังสือกลอนแปดนั้น เกล้ากระหม่อมไม่ชอบคำว่าแปด เหตุว่าคำกลอนนั้นหกก็มี เจ็ดก็มี แปดก็มี เก้าก็มี กลอนรัชกาลที่หนึ่ง มีหกแลเจ็ดอักษรเป็นพื้น แปดอักษรน้อยนัก มาถึงรัชกาลที่สอง มีเจ็ดแลแปดอักษรเป็นพื้น มาถึงรัชกาลที่สามที่สี่ มีแปดอักษรเป็นพื้น แลมากขึ้นถึงเก้าอักษร มาถึงรัชกาลที่ห้า มีตั้งแต่แปดถึงสิบเอ็ดอักษรก็ถึง คำที่เรียกกลอนแปด กลัวจะเรียกในรัชกาลที่สี่หรือที่ห้านี้เอง กลอนเสภาเป็นของเก่ากว่านั้น กลอนมีเจ็ดอักษรมากเช่น ตัวอย่างที่ทรงเขียนลงไว้ เครื่องแก้วแพรวพรรณ อยู่ก่ายกอง ฉากสองชั้นม่านมู่ลี่มี ไม่ควรใช้คำว่ากลอนแปดให้ผิดไป เรียกแต่ กลอน เท่านั้นจะพอกระมัง หน้ายี่สิบแปด เรื่องราวของเพชรฉลู ที่ทรงเรียงไว้ว่าเพลงสร้อยสนนั้นพลาดไป สร้อยสนเป็นเพลงมโหรี เสภาเขาไม่ส่งกัน ที่แท้นั้นคือ เพลงตะเข้หางยาว ได้แก้ลงไว้แล้ว หน้าสามสิบสี่ คำไหว้ครูที่ทรงลงไว้เป็นตัวอย่างนั้น เขลาเต็มทน จำอะไรได้ก็เก็บยัดลงไป ความไม่ติดไม่ต่อกันก็เอา คงคายมนา ที่ทรงทักไว้ว่าเป็นของเก่านั้น เขาเห็นว่าตั้งต้นแต่สร้างโลกมาคงยืดยาวมาก คนเบื่ออยากจะฟังเรื่องจึงต้องตัดทิ้ง จนเลยลืมเสียหายหมด ไหว้นารายณ์ก็ซ้ำสองหน หนแรกซึ่งมีคำว่า ไวกูณมาเป็นพระรามา นั้น บากทางว่าจะเนื่องเข้าเรื่องรามเกียรติ์ คงขโมยมาจากคำเบิกหน้าพระที่เขาจะเล่นหนัง พระวิษณุกำสาปสรรเครื่องเล่นนั้นจึงจนความรู้เต็มทน ได้ถวายต้นร่างคืนมานี้แล้ว ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ